สวัสดีครับ ผมลุงแฟล็กตัวอ้วนนะครับ วันนี้เพิ่งใส่ชุดดำนะครับ เพิ่งกลับมาจากงานศพเลยครับ ตอนนี้ <laughs> ก็เลยแวะมาหาเพื่อนครับผม วันนี้เพื่อนบอกว่า เฮ้ย มีพระให้ดูผมเลยขอดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเพื่อนบอกว่าอยู่ในรถด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับ ขออนุญาตนะครับผม เปิดรถนะ เฮ้ย ผมลืมปิดไฟ เฮ้ย มีพระด้วยอาจารย์ เจ๋งว่ะ โอ้โห เดี๋ยวนี้นะเหรียญนะฮะ เฮ้ย จาน จันวันนี่แหละครับผม เดี๋ยวขอดูปีดิ โอ้โห สองห้าหนึ่งสี่ปีเก่าเลยครับผม เพื่อนๆเอ้ย โชคดีครับวันนี้ได้ดูพระสวยๆกัน สวยมากเลยครับผม อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ อันนี้บุตรทวดนะครับ อันนี้พระอะไรน้องไม่ทราบ อันนี้ครูบาศรีวิชัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดกันดีกว่า ได้มายังไงครับเหรียญเนี่ยจาน
อ๋อเขาให้มาครับผม
เฮ้ย จานอยู่สกลเนาะ
ครับผมคุณสกลครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับผม สวยงามเดี๋ยวเราไปชมกัน นั่งชมกันดีครับผม เราเจอทีเด็ดครับผม นี่เหรียญอาจารย์วันครับ ปีหนึ่งสี่ สุดๆเลยครับผม โชคดีมากครับผม นี่เราดูกันเลยครับ สวยครับผม อาจารย์คืนครับผม โอเคครับ โชว์นะครับ โชว์หน่อย โชว์หน่อย หันหน้าโชว์หน่อย จับ โอ้โห ขอบคุณครับ